ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC รักแฟนฟุตบอล 45 Over ทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พบกัน ประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ผมจะพา FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 Over สกอร์ทุกท่านครับ ไปวิเคราะห์บอลสูงแรกคู่ VIP ของผมประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็ก่อนอื่นก็ไปสรุปผลคู่ VIP ของผมในค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับ ผมให้ไปสูงแรกเฟเนบาเช่นะครับ ก็ครึ่งแรกนะครับ จบที่สกอร์ที่ 3-0 นะครับ ก็จบเกมก็จบที่ 3-1 นะครับ โดย ลูกแรกยิงนาทีที่ 6 นะครับ ก็เป็นจุดโทษของทีมเจ้าบ้านเฟเนบาเช่นะครับ ก็ แน่นอนครับผมก็บอลมาตามนัดจริงๆนะครับ เพราะเฟเนบาเช่มีแรงจูงใจมากๆนะครับ เพื่อต้องการ 3 แต้มเพื่อไล่บี้จ่าฝูงนะครับเมื่อวานก็บอลก็ตามมาตามนัดนะครับ ใครที่ได้ฟังบทวิเคราะห์ก็น่าจะเข้าใจนะครับ น่าจะ รู้เลยนะครับว่า บอลที่มีแรงจูงใจบวกกับราคาที่เปิดมานะครับ โอกาสที่เกิดสกอร์ก็เป็นไปได้สูงนะครับ ก็นำไปศึกษาได้นะครับ ผมเข้าไปชมย้อนหลังก็ได้ครับ เข้าไปศึกษาย้อนหลังในบทวิเคราะห์ของผมก็ได้ครับ ผมเปิด สาธารณะไว้นะครับ ผมก็ฟังจบแล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ผมในช่อง YouTube นะครับ ก็บทวิเคราะห์ผมวิเคราะห์ไว้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อวานก็ไปศึกษากันได้นะครับ ก็ บางท่านก็กดทันบ้าง บางท่านก็กดไม่ทันนะ เพราะว่าบอลเกิดสกอร์ที่นาทีที่ 6 นะครับ แต่ก่อนแข่งมีราคาน้ำ1ลูก มาโรแล้วนะครับ ก็จ่ายน้ำแห้งหน่อยครับ ก็จ่ายน้ำ 1.69 นะครับ ก็ยิงนาทีที่ 6 น้ำก็จะอยู่ประมาณ 1.73 74 75 นี่แหละครับ ประมาณนี้ก็ยินดี ใครกดทันก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ครึ่งแรกจบที่ 3-0 นะครับ ก็กินเต็มไปนะครับสำหรับใครที่กดทันนะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะพา FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 Over ทุกท่านครับไปวิเคราะห์บอลคู่ VIP สูงแรกประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็ผมจะพาไปพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์เหนือนะครับ คู่นี้แข่ง 1:45 น.นะครับ คู่ระหว่างเกนนาโวลูกันนะครับ อันดับ 7 ของตารางครับ จะเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของทีมพอทาดาวนะครับ ผมอันดับ 9 ของตารางครับ คู่นี้นะครับ จากสถิติที่พบกันนะครับ ใน 5 นัดล่าสุดก็ยิงกันกระจัดกระจายเลยนะครับ มี 2 เม็ดยืนพื้นขึ้นไปนะครับ ก็ คู่นี้นะครับก็ส่วนมากนะครับ ครึ่งแรกจะมีสกอร์นะครับ ผม จะมีสกอร์แต่ครึ่งแรกนะครับคู่นี้ แต่เป็นฝ่ายเกนนาโวลูกันนะครับ ที่ทำได้ดีกว่านะครับ ก็คู่นี้ก็ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับแต่เกนนาโวลูกันมีทรงอยู่นิดๆนะครับและ วันนี้ก็ได้เล่นในบ้านนะครับก็แรงจูงใจ ก็มีพอๆกันนะครับโอกาสที่พอทาดาวสวนก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันครับคู่นี้จากราคาที่เปิดมานะครับ เป็นราคาบอลที่สวยงามและบ่งบอกที่จะเกิดสกอร์เกิดขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับและโอกาสที่จะเกิดสกอร์2เมตรยืนพื้นขึ้นไปเป็นไปได้สูงครับก็เหมาะแก่การลงทุนบอลสกอร์สูงแรกในกลุ่ม VIP ของเรานะครับในเทคนิคของ 45 over ของกลุ่มเรานะครับก็ถ้าบอลมี2เม็ดไม่ว่าจะเกิดขึ้นครึ่งแรกหรือครึ่งหลังเรากินเต็มแน่นอนครับผมก็ไปดูในเรื่องราคานะครับวันนี้นะครับก็ เจ้ามือนะครับเปิดให้เจ้าบ้านนะครับเกนนาโวลูกันต่อที่ 0.5 ควบ1นะครับจ่ายน้ำที่ 1.70 นะครับและจ่ายน้ำให้ทีมเยือนนะครับโพธาดาวนะครับที่ 2.08 นะครับคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่3ลูกจ่ายน้ำที่ 1.79 นะครับและ เปิดภูแพ้ชนะนะครับ คู่นี้นะเปิดภูแพ้ชนะถ้าเจ้าบ้านนะครับเกนนาโวลูกันชนะจ่ายที่ 1.50 และถ้าทีมเยือนโพธาดาวชนะจ่ายที่ 4.90 ครับคู่นี้เปิดภูเสมอเต็มเวลามาที่ 4.10 นะครับ ครึ่งแรกมีเรทปปมาคุมนะครับคู่นี้เรทแค่ปปนะครับมาคุมแต่จ่ายน้ำแห้งนะครับโดยจ่ายน้ำนี้ราคาจะขึ้นไปไหลขึ้นไป 0.5 แล้วนะครับน้ำประมาณนี้นะครับแต่ราคาเปิดมาราคาเดียวนะครับคู่นี้ ก็เปิด ครึ่งแรกนะครับเปิดราคาตกปปมา เจ้ามือนะครับเปิดราคาโตปปมาคุมนะครับโดยเป็นฝ่ายให้เจ้าบ้านนะครับเกนาโวลูกันแบกราคาโต ที่ปปจ่ายน้ำ 1.77 นะครับผม และจ่ายน้ำให้ทีมเยือนโพธาดาวที่ 2.00 นะครับคู่นี้เปิดสูงแรกมาที่1ควบ 1.5 ลูกครับจ่ายน้ำ ล้นๆนะครับ 2.00 นะครับคู่นี้เปิดภูเสมอครั้งแรกมาที่ 2.30 นะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ถ้าราคาน้ำ1ลูกรอไม่นานนะครับ5นาทีก็มีราคาน้ำ1ลูกมาแล้วนะครับเพราะเปิดมาสูงแรกมา1ควบ 1.5 ก็จริงแต่จ่ายน้ำ 2.00 นะครับคู่นี้ ก็น้ำ1ลูก เริ่มแข่งก็น่าน้ำ1ลูกน่าจะ มีแล้วนะครับผมแต่ก่อนแข่งเปิดมา1ลูกควบ 1.5 ก็จ่ายน้ำล้นๆ 2.00 นะครับ ถ้าเปิด2ราคาก็จะมีน้ำ1ลูกแล้วนะครับแต่น้ำน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.69 ถึง 1.7374 นะครับคู่นี้ ครับผมจากราคานะครับที่เปิดมาสวยงามจากสถิติที่บ่งบอกการเกิดสกอร์ของคู่นี้นะครับจากสถิติที่พบกันก็ต้องบอกว่า 4-5 นัดล่าสุดก็ยิงกันกระจัดกระจายเลยครับก็2เม็ดยืนพื้นขึ้นไปนะครับก็ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับบอลเปิดมาได้ราคาสวยงามก็โอกาสที่จะเกิดสกอร์ก็เกิดขึ้นได้ทั้ง2ฝั่งนะครับผมก็ ครับผมวันนี้ผมก็ขอฟันธงไปนะครับคู่นี้ไปฟันธงสูงแรกคู่ VIP ของผมประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 นะครับ ไปพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์เหนือนะครับคู่นี้แข่ง ตี 1:45 นาทีนะครับก็ไปสูงแรกเกนนาวลูกันนะครับผม สูงแรกรอราคา1ลูก 0.5 คูณ1ลูก 0.5 ลูกนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมก็ เป็นเทคนิคในการ ลงทุนในบอลฟุตบอล สกอร์สูงแรกของเทคนิค 45 เวอร์สกอร์ของเรานะครับก็ เล่นตามแนวทางเล่นตามเทคนิคยังไงโอกาสที่เราจะชนะในการลงทุนก็เป็นไปได้สูงนะครับผม ก็ ครับผมก็ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเข้าไปรับบททัศนะบทวิเคราะห์ก่อนใครนะครับคู่ VIP ของทีมเสือนะครับในกลุ่ม 45 เวอร์สกอร์ก็มีเสือพี่ทีมเสืออีกหลายท่านนะครับที่คอยวิเคราะห์บอลแบบผมนะครับก็ วิเคราะห์ แน่เน้นๆแน่นอนครับ1ทีมนะครับประจำวันนะครับก็ มีการเก็บ สถิติ เก็บคะแนนนะครับรายเดือนก็มี รางวัลนะครับใครเป็นการแข่งขันของทีมเสือนะครับใครที่ ให้บอลพลาดน้อยหรือใครที่ให้บอลไม่พลาดนะครับก็จะได้แชมป์กลุ่มไปนะครับรวมไปถึงในกลุ่มก็มีคู่ VVIP Super VIP นะครับเป็นการโหวตของทีมเสือนะครับก็โหวตทีมที่โอกาสที่จะเกิดสกอร์ในคู่นั้นให้เป็นไปได้สูงนะครับสูงที่สุดนะครับก็โอกาสที่ จะเกิดสกอร์2เม็ดขึ้นไปนะครับก็เป็นการโหวตของ ทีมเสือใน แต่ละท่านนะครับก็โหวตจากทุกท่านนะครับก็โหวตจากทีมเสือทุกท่าน3รอบนะครับในแต่ละวันก็ ทีมไหนที่ได้คะแนนสูงสุดก็จะนำมาเป็นคู่ซูเปอร์ VVIP นะครับผมก็เน้นๆแน่นอนครับประจำวัน1ทีมนะครับคู่ VV Super VIP ประจำกลุ่ม 45 เวอร์สกอร์นะครับผมท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ add ไลน์เข้าไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับผมก็ในกลุ่ม ก็ต้องบอกว่ามีค่า support รายเดือนนะครับก็เป็นการเก็บค่า support รายเดือนคือเดือนละ300นะครับ ก็ คิดไปนะครับในแต่ละวันก็วันละ10แค่10บาทนะครับวันหนึ่งก็10บาทก็ไม่แพงนะครับสำหรับแนวทางดีๆสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับผมก็ถ้าคนที่สนใจและต้องการศึกษาหรือต้องการเข้าไปรับบททัศนะบทวิเคราะห์จริงๆเขาจะว่าไม่แพงเลยครับสำหรับแค่วันละ10บาทนะครับก็จากการวิเคราะห์นะครับก็ยากนะครับผมวนก็ต้องคัดนะครับคัดตั้งแต่เช้าจนถึง เย็นนะครับจนให้แน่ใจว่าคู่นี้ ต้องมีสกอร์อย่างแน่นอนครับ2เม็ดขึ้นไปนะครับถึงจะนำมาเป็นคู่ VIP นะครับผมก็ในกลุ่มก็มีค่าใช้จ่ายอีกมากมายนะครับต้องการให้สมาชิกที่สนใจจะเข้ากลุ่มเข้าไปรับบททัศนะบทวิเคราะห์นะครับก็ support นะครับมีค่า support ในกลุ่มเป็นค่า support รายเดือนเดือนละ300นะครับก็เฉลี่ยรายวันก็วันละ10บาทนะครับผม ก็ท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์นะครับ @45over นะครับ @45over นะครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับผมแอดไลน์ไปก็บอกพี่แอดมินว่ารู้ช่องทางการเข้ากลุ่มมาจากบายสโพดหรือฟังบทวิเคราะห์จากบายสโพด45 over score นะครับก็บอกพี่แอดมินไปอย่างนี้พี่แอดมินก็จะได้ให้คำปรึกษาและ นำพาเข้ากลุ่ม VIP 45 over score นะครับผมก็ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์สามารถแอดไลน์เข้าไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ @45over นะครับ @45over นะครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับท่านใดที่ชอบในการลงทุนในด้านฟุตบอลหรือต้องการรักในฟุตบอลนะครับรักในแนวทางนี้ท่านเข้าไปในกลุ่ม 45 over score ท่านจะไม่ผิดหวังอย่างเที่ยงแท้แน่นอนนะครับผม ก็วันนี้ครับผมก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP ของผมประจำค่ำคืนนี้ครับประจำวันที่ 4 นะครับขออภัยครับประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 over score นะครับ ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมบายสโพด45 over score ขอจบคลิปบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ฟังบทวิเคราะห์จากผมจบแล้วก็ขอให้กดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้พัฒนาและทำตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อๆไปนะครับผมก็ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม